พี่ พี่แฟนผมว่ามันบอกว่ามันจะทำตัวเย็นชาผมเลยบอกว่าไม่เอาอะเราชอบชาเย็น
เอโย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับ All Star Tower Defense ใน episode ที่ 3 นะ ก่อนที่เข้าไปรับชมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมใน EP นี้นะครับผมเล่นตั้งแต่3ทุ่มยันตี 1:30เลยนะ คือแบบดูขอบตาเลยขอบตาดำเตอร์เลยเนี่ยโอ้โหลืมใส่แว่นถนอมสายตาด้วยนะเขาจ่ายเหรอพี่ ไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> พูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ก่อนที่จะไปรับชมกดไลค์ให้ผมเสร็จแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับผมบ๊ายบาย กดไลค์ยัง กดไลค์หรือยัง บอกให้กดไลค์ยังไงลืมยังกดแล้วใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับ ซีรีส์นี้ผมได้ทำการสร้างรหัสใหม่ขึ้นมา และทำการเริ่มเล่นออสตาตั้งแต่เลเวล0ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือนูบจะมีความฝันสิ่งใดก็จงทำมันต่อไป แม้มันอาจไม่ได้ง่าย อาจมีหนามอยู่ตามทาง แต่สักวันหนึ่งมันจะเป็นจริง ต่อให้ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่เจ้านูบก็จะสู้ต่อไป เชื่อใจนูบได้เลยครับพี่ เอ้ยพ่อหนุ่มวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนะ รู้จักนี่หรือเปล่าร้าน Easyfarm โดนหนึ่งอ่ะบริการรับฟาร์มที่ไม่ได้แค่รับฟาร์มอย่างเดียวนะ บริการจำหน่าย ID Blox Fruits ID King Legacy ราคานี้แบบอู้หูลูซี่ถูกมากเลยอะแม่ทั้งนี้ยังมีบริการกดเพชรออสตากดผลปีศาจถาวรกด game pass บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยาไม่ขโมยแน่นอนฝาก Easyfarm ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเข้ามาเล่นในโหมด Infinity นะครับ แล้วก็มีคนมาแบกผมด้วยนะ ซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นน้องใน Discord นั่นเองนะครับ ผมอยู่ใน Dis พอดีแล้วน้องก็เลยบอกว่าเออพี่มาเดี๋ยวผมแบกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับ พอเกมได้เริ่มมาเนี่ยผมก็ลองตัว EXP 6 ดาวสุดโปรดของผมนะครับ ที่แบบเป็น the แบกที่สุดในตอนนี้แล้วอะนะ ลงไปเลย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ลงไปเรื่อยๆตรงนี้ผมขอ speed แบบ 1,000%นะครับ เพื่อความรวดเร็วคุณผู้ชมจะได้ไม่ดูเบื่อนะ มันมีอะไรเยอะมาก ผมอัดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ อีกเยอะเลยนะ แต่ภาคมาคงจะเหลือกระจิ้วหนึ่งอะแหละนะพอเล่นไปสักพักนะครับ เพื่อนก็ลงตัวละครที่มีชื่อว่าเออร์วินนะครับ รู้สึกว่ามันเนี่ยจะสามารถ buff damage ให้ตัวละครรอบๆข้างได้ด้วยนะครับผมทำให้ damage แรงมากยิ่งขึ้นนะ ไงถ้าผมข้อมูลไม่ชัดเจนยังไงขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์เสริมมาได้เลย โอเค พอผมเล่นมาได้ถึงรอบที่ 62 นะครับ ก็ไม่ไหวแล้วนะ บ้านแตกกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ได้ตัว EXP มาเยอะมากๆเลย แล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็มาลง Story Mode นะครับผมเล่นกันต่อเลยจากนั้นเนี่ยผมก็ผ่าน story แบบง่ายดาย easy easy อะไรอย่างเงี้ยครับ และต่อมาเนี่ยผมก็เจอกับคนคนหนึ่งเขามาแบกผมครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคนเนี้ยไม่รู้จักนะครับเขามาเล่นกับผมเฉยเลย ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาแบกเข้ามาแจมกันด้วยนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็คงไม่ต้องเอื้อนเอ่ยบอกเพื่อนๆถึงความง่ายในการลงครั้งนี้นะคะว่าผมเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากวิ่งไปวิ่งมาเป็นเด็ก ซุกซนสุดๆอะบอกเลยจบจากการลง story เสร็จแล้วผมก็มาเช็คตู้นะครับก็บอกเลยว่าไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้ก็เลยไม่ได้สุ่มมานะและผมเนี่ยก็มารับเพชรจากการที่เราทำ quest ได้นะครับและแล้วผมก็ไปลุย story ต่อก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นการลง story ยาวๆของเจ้าบักนูบเลยนะครับผม
เฮ้ยเจ้านูบเนี่ยรู้สึกเบื่อจังเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไร มีแต่ลง story กับลง story นูบเริ่มจะเบื่อแล้วนะพี่ๆ
หลังจากนั้นเจ้านูบก็มาลงโหมด Infinity กันต่อรอบนี้มีเพื่อนเยอะมากเลยบอกเลยว่าโคตรจะไม่เหงาเลยนะครับและเราก็เล่นกันมาถึงละรอบที่63นะครับผมแล้วก็ต้านไม่อยู่เรียบร้อยบ้านแตกไปแต่มาได้ไกลขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับขอบคุณพลังแบกของเพื่อนๆด้วยครับผมนี่คือการส่งเสริมให้นูบเป็นราชาอย่างแท้จริงอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ตู้ก็รีมันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตู้มีตัวอะไรกันบ้างเลยครับผมซึ่งตอนนี้ก็ตัวผมเนี่ยคือกากตานมากเลยก็เอ้ยโหพอมีฟรีเซอร์นะครับมีรีวายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รู้จักนะผมตู้วายผมสุ่มไม่ได้นี่หว่า <laughs> ได้ไหมแต่ผมว่าเก็บเพชรไปดีกว่านะครับทุกคนก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่ใน Discord นะครับก็มีน้องๆนะอาสามาแบบเอ้ยขอเล่นด้วยอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วว่ามาแบกผมนะที่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณเด็กๆในดิสด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแบกผมอะไรอย่างงี้ลิงก์ดิสอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคผมว่าผมยังไม่สุ่มดีกว่าผมว่าเก็บไว้สุ่มตัวดีๆทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเราไปลง Infinity อีกสักเกมหนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้น้องๆรอแบกอยู่นะครับนี้นะครับไอ้ตู้นี้เนี่ยผมบอกว่าจะไม่สุ่มนะครับแต่ก็สุ่มนะวัดดวงกันไปเพราะว่าน้องๆใน Discord ก็บอกว่าลองหน่อยละกันนะครับก็คือสรุปก็คือเกลือนะไม่มีอะไรมากอย่าไปใส่ใจมันเลยนะครับ
ดาว8ตัวแล้วก็ใช้ตัววัตถุดิบจากไททันแค่นั้นเอง
ได้ได้ มีใครอีกไหม
มีคนอื่นอีกไหมอ่ะมีใครจะเล่นไหมไม่มีแล้วหรอ
ผมแป๊บนึงขอไปดูตู้โกก่อน
อ่ะงั้นออกมาก่อน
เพราะว่ารีวาย
ออกมาก่อน
ห้าดาว
โอ้ตู้โก
เอ้า
ถ้าพี่ฟอนต์
อ๋อ
เพื่อสิบที่ผมให้คิด
อ๋อ
ลองสร้างไหม
อ่ะ อ่าได้
ไม่ได้
อ่าเข้าไปได้ <laughs> เดี๋ยวผมเอาเข้าเกมใหม่ครับ
เอาไป พอผมจะลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเซิร์ฟมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ตามนี้เลย
เร็ว
เพลเอ้าอะไรอะเกมไปแล้วเกม เกม
โอเคตอนนี้ก็คือลง Infinity กันยาวๆกับเพื่อนๆน้องๆใน Discord จนเบื่อครับเบื่อเลยก็เลยต้องหาเปิดเพลงใน YouTube ฟังแก้ขัดนะเพราะว่ามันแบบ เกมมันก็แนวแบบ slow life นิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะก็ไปดูกันเลย
เดี๋ยวผมมีลูกเล่นโคตรสวย3 9 9 9 9 ทำแม่งทุกอย่าง
พอก่อนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้วผมก็เล่นจบแล้วนะครับแล้วก็ได้ตัว EXP ที่ไว้เพิ่มเลเวลตัวละครมาเพียบเลยจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการรับ sub รับเพชรกันรัวๆเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนเนี่ย buff damage ให้ผมก็ทำ damage ฟาดเรียบเป็น10 ล้านเลยนะครับโอ้โห ขอบคุณเพื่อนนะครับขอบคุณบ่อยมากอ่ะคือรู้สึกได้ว่าเก่งได้เพราะบารมีเพื่อนๆเลยหลังจากนั้นนะครับผมก็มีแผนว่าผมจะทำเป็นซุปเปอร์โกคูนะครับก็เลยไปลงโหมดเนื้อเรื่อง story กันอีกนะครับผมก็โดยมีคุณโตนะครับหรือว่าน้องโตนะพาไปแบกนั่นเองนะครับหลังจากลง story เสร็จแล้วนะครับตู้มันก็รีเนาะผมก็มาดูนะครับมีเจนอส4ดาวซึ่งน่าสนใจมากๆแต่ว่าพอปรึกษาไปปรึกษามาคนใน Discord บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มว่ะรอ5ดาวเถอะ4ดาวเนี่ยมันทำลำบากมันทำยากเย็นรอ5ดาวแล้วค่อยสุ่มดีกว่าอย่างนั้นจะ work กว่าผมก็เลยโอเคทำตามคำแนะนำของน้องๆอ่ะมีช่วงนี้ที่ผมลืมอัดนะครับก็คือผมก็ทำซูเปอร์โกคูมา2ตัวแล้วก็รวมกันเป็นอัลตร้าโกคูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับซึ่งก็มาลองใช้งานดูปรากฏว่าแม่งโคตรกากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันยังไง คือแบบมอนทุกตัวสามารถที่จะผ่านมันมาได้แบบ easy easy มากๆนะครับต่อให้ผมอัพสุดแล้วนะครับค่าอัพก็แพงอีกนะครับแถมโจมตีก็ช้า damage ก็เบานะครับบอกเลยว่าสู้คุณลินไม่ได้เลยนะครับก็เลยเอาตัว EXP 6 ดาวมาลงดักไว้ตรงหน้าฐานนั่นเองนะเฮ้ยไม่งั้นเกือบและเกือบเพ่ลงดักตรงฐานไปเลยนะครับ สบายสบายละ จัดไปไหวไหวไหว ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูให้แบบมันทั่วถึงนะคุณผู้ชมคือเดี๋ยวเรารอมีเงินก่อนแล้วเราค่อยลงโกคูใหม่แล้วกัน <laughs> กากมากเลยเนี่ยไม่ได้อัพสักเวลด้วยเอ้ยเวล8ดิเออใช่ใช่เวล8ขออภัยครับผม ได้ละได้ละโอเคดีนะที่ตัดสินใจนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว ป้อมจะแตกกว่านะเพราะว่ากดหมดยากมาด้วยนะครับคือถ้าแบบว่าได้ตัวดีผมก็อาจจะไปได้ง่ายกว่านี้ไง ตัวที่ดีสำหรับผมก็น่าจะเป็น EXP 6 ดาวนั่นแหละครับผมอยู่กับเรามานานมากตอนนี้ก็ยังอยู่ต่อนะฮะอยู่เรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ขายเลยเดี๋ยวเราไปลงตรงนู้น ไปเล่นข้างหน้านะครับคือว่าถามว่าทำไมผมถึงเล่นข้างหน้านะก็ไม่รู้เหมือนกันอะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ อ่ะอัพขึ้นมานะครับผมก็จะเป็น64ระยะ33นะผม อัพขึ้นอีกครับ damage 90ก็ไม่เก่งอะไม่เก่งเลยอะไม่เก่งเอาซะเลยอะคุณผู้ชมตัวแข็งแกร่งมาว่ะตัวแข็งแกร่งมาว่ะ ต้องอัพใช่ไหมถึงจะโจมตีเจ้าตัวแข็งแกร่งได้นะครับโจมตีหน่อย โอ้โห ไหวไหมถึงไหมถึงไหมไม่ถึงแล้วเหรอ งั้นเรามาลงตรงนี้แล้วก็อัพ นี่นะครับผมโจมตีได้ไหมเอ่ยได้นะโอเค โอเคเยี่ยมไปเลย อัพข้างหน้าก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะได้โจมตีพวกตัวแข็งแกร่งได้นะครับมีน้องคอมเมนต์สาระมาอีกแล้วนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคอัพเจ้าตัว EXP 6 ดาวต่อไปนี่ก็คือ skill ของเจ้าตัว นี้นะครับอัลต้าโกคูนะฮะมันไม่ใช่ god นะอัพ ใช้เงิน800อัพไปคือว่า cooldown มันแบบว่านานไปหน่อยไหม พอผมอัดคลิปไปได้สักพักมันไม่สักพักหรอกสักพักใหญ่ๆเลยใหญ่ๆแบบใหญ่มากผมก็มีความบ่นในคลิปกับตัวเองนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันว่าผมบ่นว่าอะไรใกล้ได้จบคลิปแล้วนะครับเพราะเพลียมาก อัดมานานมากเขาหมดแรงเลย ครับ mini boss มา อ่ะมาตอนนี้เงินเราพอแล้วเราอัพ เวลตันแล้วครับผม7วิต่อการโจมตีแล้วก็ damage 155นะ <laughs> เฮ้ย สุดยอดเลย นายนี่มัน เหลือเชื่อเอาหายไปไหนอ๋อไปโจมตีอยู่นะครับมาขอถ่ายหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยอยู่เฉยๆให้ถ่ายรูปก่อนได้ไหม นี่ครับเวลาโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ทำมาก็ยังไงดี <laughs> ตัวนี้เก่งกว่าไหมอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมนี่ทุกคนดูตัวนี้ของผมดูนี่โอ้โหตัวเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะชื่อลินเหรอใช่ไหมเพื่อนบอมบอกว่าชื่อลินนะครับผมก็ เก่งกว่าครับเก่งกว่าเยอะเลยแหละ damage เป็นพันเลยนะครับผม ยอดอะแล้วก็ใช้ค่าอัพถูกด้วยก็คือสรุปง่ายๆว่าเจ้าตัวโกคูเนี่ยมันเป็น AOE ไงอันนี้ก็ AOE นะ <laughs> ลินเก่งกว่าอีกนะครับใช้เงินอัพก็ถูกด้วยนะครับแถม damage ก็แรงด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะลองอัพน้องลินให้ตันให้ดูนะครับถ้าผมพูดชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับนี่ตันแล้วนะ damage 2,500แล้วก็โจมตี7วินะครับผมซึ่งเทียบกับเจ้าตัวนี้แล้วที่เป็น5ดาวนะครับผมคือแบบ ขายทิ้ง <laughs> ขายทิ้งเลย นะครับ โอเคถือว่าแต่ว่าเราก็ทำประดับกระเป๋าไว้ก่อนแล้วกันนะฮะมีไว้เฉยๆนะครับ อ่ะไม่น่ามีอะไร แล้วแหละนะครับเพราะว่าเจ้าตัว EXE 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 แล้ว EXP นะครับก็ได้ทำการแบกอย่างเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็น้องลินด้วยนะส่วนแกเนี่ยมันไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยนะ <laughs> น้องจะเสียใจไหมแต่เราพูดความจริง อาจจะต้องทำเป็น god ไหมอ่ะแบบระดับ god อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับบอสมาแล้วนะครับผมเลือดก็ 40,000 กว่าเลยแต่ว่าบอสก็เดี๋ยวจะตายภายในพริบตานะผมโอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 โอ้โห ตายเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็จัดการบอสละ สามารถผ่านด่านได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะสำหรับการที่จะเอาเจ้าตัวโกคู5ดาวไปใช้นะครับผมเป็นไงทุกคนเอาไปพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเครับเพชรมาครับรับเพชรรับทรัพย์ครับรับทรัพย์เรียบร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวนะเราจะมาอัพตัวไหนด้วยนะครับเราจะเราค่อยอัพดีกว่านะครับโอเคปิดคลิปเลยแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับวันนี้ก็เล่นมาจนถึงเลเวล25 เลยนะครับแล้วก็เล่นยาวๆตั้งแต่3 ทุ่มนะครับก็ขอบคุณน้องๆใน Discord ที่อาสามาแบกด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์
ให้เจ้านูบด้วยนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย